วิธีใช้มัลติมิเตอร์วัดกระแสไฟฟ้า อันดับแรกเสียบสายสีดำเข้าที่ช่องคอมครับ ส่วนสายสีแดงเสียบที่ช่อง อืม ช่องไหนนะ ลองดูที่สวิตช์ ถ้าเลือกย่านวัด สิบ แอมแปร์ ก็ต้องต่อเข้าช่อง สิบ แอมแปร์ ถ้าเลือกย่านวัดอื่นก็เสียบช่องนี้ครับ แล้วเราควรเลือกย่านวัดไหน สมมุติว่าต้องการวัดกระแสไฟฟ้าในวงจรหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าจะมีกระแสไฟฟ้ามากหรือน้อยเท่าไหร่ ดังนั้นเลือกย่านวัดสูงสุดของเครื่องครับ สำหรับเครื่องนี้ก็คือ สิบ แอมแปร์ จากนั้นนำสายวัดสีแดงและดำไปต่อแทรกบริเวณที่ต้องการวัด ให้สายสีแดงต่อฝั่งที่ไปทางขั้วบวกของถ่านไฟฉาย หรือศักย์ไฟฟ้าสูง ส่วนสายสีดำต่อฝั่งที่ไปทางขั้วลบของถ่านไฟฉาย หรือศักย์ไฟฟ้าต่ำ กดสวิตช์ที่วงจร อ่านค่ากระแสที่หน้าจอครับ ข้อควรระวังคือย่านวัด สิบ แอมแปร์ บางเครื่องไม่มีฟิวส์สำหรับป้องกันกระแสไฟฟ้าที่มากเกิน ดังนั้นไม่ควรเปิดนานเกิน สิบห้า วินาทีครับ ถ้าอยากได้ค่าที่ละเอียดยิ่งขึ้น อาจเปลี่ยนย่านวัดที่มีค่าใกล้เคียงกับค่าที่อ่านได้ แต่ยังมากกว่านะครับ ถ้าจะเปลี่ยนย่านวัดอย่าลืมเปิดวงจรก่อน เปลี่ยนช่องเสียบสาย เปลี่ยนย่านวัด กดสวิตช์ที่วงจร อ่านค่า จะเห็นว่าค่ามีความละเอียดยิ่งขึ้นครับ ฝากกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ